Run.
นี่เลยนะทุกคนเห็นไหมไหมนะครับผมโอ้โหโคตรเร็วเร็วจัดนะครับผมทุกคนดูดินะครับ โอ้โหมีรถสายนะทุกคน นี่เป็นไงโอ้โหโคตรแรงทุกคน นี่ขนาดผมไม่ได้ทำเครื่องนะเนี่ย โอเคครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดีนะวิดัตทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับอยู่กับพี่ The My Six นะครับผมนี้นะครับผมมาแจกเกมโปร Car Parking นะครับก็เป็น มอดเมนูอีกแล้วนะโอเคเรามารีวิวฟังก์ชันเลยนะครับผมฟังก์ชันที่หนึ่งเนี่ยซื้อรถทุกอย่างได้หมดนะครับปลดล็อกรถนั่นเองฟังก์ชันที่สองเนี่ยก็จะเป็นเติมน้ำมันหรือเชื้อเพลิงฟังก์ชันที่สามเนี่ยการรถเป็นรอยนะครับผมฟังก์ชันที่สี่เนี่ยการรถพังนะครับส่วนฟังก์ชันที่หกเนี่ยก็จะเป็นรถ speed นะครับฟังก์ชันแรกเนี่ยจะเป็น free buy car คือซื้อรถไม่จำกัดเลยนะครับไม่ว่าจะซื้อคันไหนก็ได้ปลดล็อกให้เราหมดเลยนะฮะ โอเคเดี๋ยวผมสาธิตให้ดูว่าคันไหนที่สามารถซื้อได้คันนี้ก็ซื้อได้นะผม อ่าเราซื้อไปเลยนะครับนี่นะผมเป็นไง เราก็สามารถซื้อได้แล้วนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปเจอกันในเกมดีกว่านะผมว่าฟังก์ชันเมนูเนี่ยจะมีอะไรบ้างนะครับผมไป โอเคครับตอนนี้เรามาอยู่ในเกมแล้วผมเรามาเลื่อนตรงฟังก์ชันนี้เลยละกันนะผม hack speed นะครับ จาก off เปิดเป็น no ไปเลยนะครับผมโอเคอันดับต่อไปเนี่ยก็มาตรงนี้เลยนะครับฟันเฟืองเลยนะครับผมอ่าเรามาตั้งค่าก่อนนะครับผมเรามาตรงค่านะผมเรากดไปตรง เอฟ ดับเบิลยู ดี นะนี่นะครับผมประมาณนี้ ก็รถไม่ส่ายด้วยนะครับผมการรถส่ายนั่นเองไม่ว่าเราจะวิ่งเท่าไหร่นะครับผมก็ดูไมล์ด้านล่างเลยนะครับผมสามแสนถึงสี่แสนนะครับ ก็ถือว่ารอบตอนออกตัวนี่ช้านะแต่ตอนแบบปลายๆก็มานะครับผมเป็นไงนะครับผมนี่โคตรแรงเลยนะครับสำหรับมอดเมนูตัวนี้เลยนะฮะ อ่าเราไม่ต้องใช้แอป จี จี ใดๆทั้งสิ้นนะครับผม นี่เป็นไงโคตรแรงนะครับผม โห แรงมากเลยนะครับนี่ โอ้โห รถกระเด็นไปหมดเลยนะครับผมนี่นะครับนี่เลยนะครับผมข้อเสียคือแรงเกินนะครับก็จะหลุดโค้งประมาณนี้เลย นะครับผมโอเคก็ปิด hack speed ไปนะครับผม อ่ะก็มีประมาณนี้ก่อนละกันนะครับผมสำหรับตัวเกมเนี่ยเดี๋ยวพี่จะทิ้งไว้ใต้คลิปนะครับผมโอเคเนาะ ก็ใครโหลดไม่เป็นยังไงก็สามารถไปดูคลิปที่ช่องผมได้เลยนะครับผมเคยสอนไว้แล้วนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้นะครับผมไปก่อนละกันฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับผมเพื่อจะไม่พลาดเมนูโปรอื่นๆนะครับผมโอเคนะไปละบ๊ายบาย